SME BANK ก็เตรียมที่จะมีการเพิ่มทุนอีก สามหมื่น ล้านบาท รองรับการปล่อยสินเชื่อใหม่ในปีนี้นะครับ โดยจะเน้นการปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการรายย่อยวงเงินไม่เกินรายละ สิบห้า ล้านบาท นางสาลินีวังตาลประธานกรรมการธนาคารเพื่อการพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SME BANK เปิดเผยว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นของธนาคารเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาเห็นชอบให้มีการเพิ่มทุนเรือนหุ้นอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาทจาก สองหมื่น ล้านบาทเป็น สามหมื่น ล้านบาทเพื่อรองรับการขยายสินเชื่อในปีนี้โดยจะแบ่งขายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นเดิมวงเงิน สองพัน ล้านบาทแต่หากผู้ถือหุ้นรายเดิมไม่ซื้อหุ้นเพิ่มทุนจะให้ทางกระทรวงการคลังเข้ามาถือหุ้นแทนซึ่งจะทำให้กระทรวงการคลังถือหุ้นทั้งสิ้นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดแปดแปด คาดว่าการดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายจะแล้วเสร็จภายในเดือนนี้ซึ่งจะทำให้ธนาคารได้รับเงินเพิ่มทุนก้อนแรกภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สำหรับแนวทางในการดำเนินการในปีนี้จะเน้นการปล่อยสินเชื่อให้ผู้ประกอบการรายย่อยวงเงินไม่เกินรายละ สิบห้า ล้านบาทและจะดูแลหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล ไม่ให้เกินร้อยละห้าส่วนผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาธนาคารมีกำไรสุทธิ สามร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทจากครึ่งปีแรกที่ขาดทุน สี่สิบเอ็ด ล้านบาทเนื่องจากสามารถรักษาคุณภาพลูกหนี้ไม่ให้ตกชั้นเป็น เอ็น พี แอล ได้พร้อมกับมีการปรับโครงสร้างลูกหนี้เดิมที่เป็น เอ็น พี แอล ให้กลับมาเป็นลูกหนี้ปกติและยังสามารถปล่อยสินเชื่อรายย่อยได้ตามเป้าที่ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท